รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาที่อาคารหอประชุมมวก สี่สิบแปด พรรษามหาวชิราลงกรณ์ที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับในวันนี้พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชปริยัติกวีอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยได้มาเป็นองค์ประธานในพิธีเปิดการปฐมนิเทศและมอบตัวเป็นศิษย์ของหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครูมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยครับพร้อมกันนั้นพระเดชพระคุณได้บรรยายพิเศษเรื่องหลักธรรมของความเป็นครูให้กับนิสิตใหม่ซึ่งเป็นนิสิตในหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตครับได้ฟังกันรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเราไปติดตามชมเลยครับ
วันนี้อยากจะให้ข้อคิดความเห็น ในระยะเวลาสั้นๆนี้สัก สามเรื่อง เรื่องที่หนึ่งเรื่องของการบริหารจัดการตัวเองในฐานะที่เป็นครูเนี่ยอย่างน้อยสองเรื่องก็คือการสร้างความเข้มแข็ง ทางด้าน จิตใจสร้างคุณภาพชีวิตให้กับตัวเราเอง ชีวิตส่วนตัว หลักคิดของโบราณในการสร้าง ความเข้มแข็งทางด้านจิตใจให้กับตัวเอง เป็นเรื่องง่ายๆไม่ยาก คนโบราณเนี่ย เราจะเห็นว่าวิถีชีวิต อิงอาศัยกับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่ควรกราบไหว้บูชาตามหลักศาสนาตามความเชื่อของท้องถิ่น ตามความเชื่อของครอบครัว เป็นกุศโลบาย เพื่อให้ คนแต่ละรุ่นไม่ลืมรากฐานรากเหง้าความเป็นมาของตัวเอง ท่านก็ยกฐานะบรรพบุรุษความเชื่อท้องถิ่นอะไรต่อมีอะไรให้ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วจัดกิจกรรมกราบไหว้ บูชาสักการะ อยู่เป็นประจำ แม้แต่การทำไร่ไถนาเนี่ย การทำพิธีไหว้เจ้าแม่โพสพก่อน เริ่มพิธี ทำไร่ไถนาอย่างเป็นทางการ คนรุ่นปัจจุบันนี้บางทีก็ละเลย มีรถไถก็ลงไถกันเลยทีเดียว ไถเสร็จแล้ว เทวดาฟ้าดินก็ไม่ช่วยรักษาพืชพันธุ์ธัญญาหาร พวกแมลงพวกสัตว์ทั้งหลายก็ลงมากิน ก็ต้องใช้สารเคมี เพื่อป้องกันพวกสัตว์พวกแมลงมาลงกินพืชกิน ข้าวกินกล้า เป็นกุศโลบาย เพื่อให้ หลายๆส่วนเทวดาฟ้าดินอะไรต่อเนี่ยอะไรมาช่วยปกปักรักษาแล้วให้ ข้าวกล้าเจริญงอกงาม ทำพิธีไหว้ แม่โพสพ มีกิจกรรม แสดงถึงความเคารพศรัทธานับถือ ในแต่ละหมู่บ้าน แต่ละถิ่น ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำหมู่บ้านเรียกว่าศาลปู่ตาบ้างศาลเจ้าบ้างอะไรบ้างถ้าเป็นเมืองใหญ่ก็เสาหลักเมือง เป็นที่กราบไหว้ บูชาสักการะของคนในแต่ละชุมชนในแต่ละถิ่นที่ ให้มีกิจกรรมร่วมกันเนืองๆ นอกเหนือจากการแสดงออกซึ่งกตัญญูกตเวทิตาธรรมแล้วยังเป็นกิจกรรมที่ เป็นโอกาสให้คนมารวมใจมารวมศรัทธา สร้างความสมัครสมานสามัคคีในชุมชน แต่ที่สำคัญอย่างยิ่งในแต่ละกิจกรรมเนี่ย มีการกล่าวบท กล่าวกลอนกล่าวข้อความเหมือนกับที่เรา ทำพิธีไหว้ครูเมื่อกี้นี้ เป็นภาษาบาลีที่มีนัยยะ สำคัญอยู่ในนั้น ก็ไม่ต้องกังวลใจว่าไม่รู้ความหมาย ภาษาบาลีไม่ต้องไปอยากรู้ความหมายเป็นภาษาที่มีความศักดิ์สิทธิ์ ยิ่งไม่รู้ความหมายยิ่งศักดิ์สิทธิ์มาก แต่วัตถุประสงค์ที่ซ่อนอยู่ในการกล่าวข้อความกล่าว อาศิรวาท ข้อความภาษาบาลีคำบาลีก็คือ การสร้าง จิตใจให้มีความ เป็นสมาธิ แน่วแน่มั่นคงในสิ่งที่กำลังจะจะจะทำ ออกไปทำมาค้าขายก่อนออกจากบ้านท่องคาถา ความจริงหลักพระพุทธศาสนาก็คือ ให้เรามีจิตใจเป็นสมาธิจดจ่อกับเรื่องที่กำลังจะไปทำ แต่โบราณท่าน แฝงนัยยะอีกอย่างหนึ่งเอาไว้ในนั้นด้วยก็คือมีความศักดิ์สิทธิ์สามารถดลบันดาลให้เราประสบความสำเร็จ ในกิจการหน้าที่การงานที่กำลังจะไปทำ เพราะฉะนั้น การบริหารจัดการตัวเองให้มีความเข้มแข็งทางด้านจิตใจเนี่ย มีเวลามีโอกาส ก็บำเพ็ญจิตภาวนาทำกรรมฐานตามหลักพระพุทธศาสนา แบบที่ตัวเองถนัดมีประสบการณ์ชอบทางด้านไหนก็ทำทางด้านนั้น แต่สำคัญก็คือต้องทำอยู่เนืองๆมากบ้างน้อยบ้าง ในการดำเนินชีวิต ซึ่งโบราณก็นิยมทำก่อน ที่จะออกจากบ้าน เป็นพุทธศาสนิกชนก็กล่าวคำนอบน้อมพระรัตนตรัย นะโมสามจบบ้าง อิติปิโสบ้าง หาคาถาบทใดบทหนึ่งที่เป็นคำย่อของบทสวดมนต์ทางพระพุทธศาสนา มาผูกเป็นคาถาว่าประจำตัวบ้าง ไม่มีสูตรสำเร็จว่าจะต้องใช้บทไหนแต่ว่า ต้องมีคำที่ว่า ดังบ้างไม่ดังบ้างว่าในใจบ้างแล้วแต่กาลเทศะ ให้จิตใจมีความมั่นคงเป็นสมาธิ ก่อนเริ่มทำหน้าที่การงาน ทำอยู่เนืองๆทำให้เป็นบารมี ไม่ใช่ปีหนึ่งทำครั้งเดียวแล้วต่อเวลาทำทีก็ทำโอ้ยทำอย่างเคร่งเครียดจะเป็นจะตายไม่ไม่ใช่ทำแบบไม่ต้องเคร่งเครียดอะไรมากแต่ว่าทำเนืองๆเหมือนกับพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมี ต่อเนื่อง ก็จะทำให้ เราได้ รับอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ก็คือความสงบร่มเย็นของจิตใจและมีจิตใจที่เป็นสมาธิ จิตที่เป็นสมาธิเนี่ย ไม่ได้เกิดจากการไปปฏิบัติ เคร่ง หลายๆวันทำอยู่ทุกวันมันมันไม่ใช่ มีเวลาก็ทำอย่างเป็นกิจจลักษณะ ว่าคาถาบ้างกำหนดลมหายใจเข้าออกบ้าง ทำหน้าที่การงานก็เอาจิตจดจ่อ ก็เป็นการสร้างสมาธิ ทำจิตให้มั่นคงโดย อัตโนมัติ สมาธิ หรือที่เรียกวิธีปฏิบัติว่ากรรมฐานนั้น มีหลากหลายรูปแบบ อ้าวมีเวลาก็ไปศึกษาอ่านเพิ่มเติมกรรมฐานสี่สิบนั่นแหละแบบไหนก็ได้ซึ่งแบบง่ายๆซึ่งเหมาะกับคนทำมาหากินอย่างพวกเรา ก็คือการสวดมนต์การท่องบทมนต์นี่แหละ บทยาวบ้างบทสั้นบ้างแล้วแต่ โอกาสแล้วแต่ความสะดวกชอบบทไหนก็ว่าบทนั้นเพราะว่า มีความศักดิ์สิทธิ์ด้วยกันทั้งหมดแต่ที่สำคัญก็คือทำให้จิตใจเป็นสมาธิเหมือนกันทั้งหมด เราก็จะมีความสงบ ร่มเย็นมีคุณภาพจิตที่สูง เหนือกว่าคนปกติทั่วๆไป ประสิทธิภาพ ของการงานไม่ได้เกิดจาก เครื่องอำนวยความสะดวก ความรู้ความสามารถ ทรัพย์ หรือระบบและกลไกใดๆ อาจจะขึ้นอยู่กับสิ่งต่างๆที่กล่าวมานี้ บ้างแต่ไม่มาก แต่มากที่สุดก็คือขึ้นอยู่กับ คุณภาพของจิต เป็นเรื่องมหัศจรรย์ ที่มีการเขียนหนังสือตำรับตำราแล้วก็กล่าวกันในปัจจุบันนี้ก็คือเรื่องของการทดลองขั้นสูงทางวิทยาศาสตร์ ถ้าอาศัยความเก่งกล้าสามารถของนักวิทยาศาสตร์อย่างเดียวนี่มันทดลองร้อยเรื่องมันก็สำเร็จร้อยเรื่อง เราก็จะเห็นว่าทดลองร้อยเรื่องสำเร็จอยู่ไม่กี่เรื่อง ทั้งทั้งที่นักวิทยาศาสตร์ก็มีความรู้ความสามารถระบบและกลไกเครื่องมือก็ทันสมัยและปัจจุบันไม่ได้เป็นเครื่องกังวลว่าจะไม่ทันสมัย ทันสมัยทุกที่ วัสดุอุปกรณ์เครื่องมือ แต่ว่า ไม่ใช่ทุกอย่างที่เขาทดลองประสบความสำเร็จ ก็โดยเหตุว่าในกระบวนการทดลองจิตของนักวิทยาศาสตร์ผู้ทำการทดลองเนี่ย ไม่เป็นสมาธิจิตไม่สามารถรวมสิ่งที่ทดลองกับตัวเองที่กำลังทดลองเข้าเป็นหนึ่งเดียวกันได้ ความสำเร็จมันเกิดจากการรวมตัวเป็นหนึ่งระหว่างผู้ทดลองกับสิ่งที่กำลังทดลอง อันเนี้ยเป็นความมหัศจรรย์ที่แม้แต่นักวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะฟิสิกส์ยุคใหม่เขาเขียน เราก็ไปหาไปอ่านไปดูไปข้อมูลพวกนี้มา สมาธิจิต ที่สูงส่ง ให้ประสิทธิภาพที่สูงส่ง เพราะฉะนั้นก็ฝากให้ท่านนิสิตที่ เป็นครูบาอาจารย์ด้วย ฝึก จิตอยู่เนืองๆทั้งในขณะ ว่างเว้นจากหน้าที่การงานทั้งในขณะประกอบหน้าที่การงาน ก็หาเวลากำหนดลมหายใจบ้างหาเวลา ดึงสติกลับมาอยู่ตัวเองให้เป็นนิสัย ร่างกายของเราเหมือนกับบ้านสติ เหมือนกับคนที่อยู่ในบ้านมันไม่ค่อยอยู่ในบ้านก็ดึงมันกลับมาอยู่ในบ้านอยู่เนืองๆอันเนี้ย เป็นการสร้างความเข้มแข็งให้กับจิตใจ เป็นสมาธิให้เป็นอุปนิสัยทำอะไรให้เป็นอุปนิสัย ก็จะมีความเข้มแข็งทางด้านจิตใจสามารถบริหารจัดการ ตัวเองได้ อันที่สองในเรื่องของความเข้มแข็งทางด้านวิชาการเนี่ย ภาษาบาลีได้พระพุทธศาสนามี คำที่เป็นตัวชี้วัดถึงความเข้มแข็งทางด้านวิชาการ พหุสุตาทะตา วจสาปริจิตา มนสานุเปกขิตาและทิฏฐิยาสุปฏิวิทา พหุสุตา อ่านมากฟังมากเรียนมาก ศึกษามาก หาประสบการณ์มาก ค้นคว้ามาก ทะตาจำเอาไว้ได้ มาก เป็นข้อมูลที่เก็บสะสมเอาไว้ เป็นฐานของการคิดวิเคราะห์ วจสาปริจิตาคล่องปาก เราเป็นครูอยู่แล้ว อ่านมาจำไม่ค่อยได้ไปสอนก็ช่วยให้จำได้ มันไม่เหมือนกับคนที่ไม่ได้ทำหน้าที่ทางด้านวิชาการ เขาเป็นพ่อค้าแม่ค้าทำโน่นทำนี่ก็ไปอ่านบางทีจำไม่ได้ก็ไม่มีตัวช่วยให้เกิดความจำแต่เราเนี่ย อ่านจำได้บ้างไม่ได้บ้างไปสอนวจสาปริจิตาคล่องปากก็ทำให้เกิดการจำ มนสานุเปกิตา จำได้ใช้คล่องแล้วมันก็จะขึ้นอยู่ ติดอยู่ในใจของเรา และท้ายที่สุด ทิฏฐิยาสุปฏิวิทาก็จะกลั่นออกมาเป็นภูมิความรู้ที่เป็นประสบการณ์ ที่ภาษานักบริหารจัดการความรู้เขาบอกว่า tacit knowledge นี่แหละ ทิฏฐิยาสุปฏิวิทา ขึ้นใจ จดจำเป็นของเราเอง ทำได้สัก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ว่าเมื่อกี้นี้เราก็จะมีความเข้มแข็งทางด้าน วิชาการบริหารจัดการตัวเองได้ มีชีวิตอยู่อย่างเป็นปกติสุข ในทุกกาลเทศะอันนี้ประการที่หนึ่ง ประการที่สองเนี่ยสร้างความสัมพันธ์ระหว่างเรา กับศิษย์บริหารจัดการความสัมพันธ์ระหว่างตัวเรากับลูกศิษย์ลูกหา ในปัจจุบันนี้ไม่ได้มีความยุ่งยากในการที่จะไปหาหนังสือตำรับตำรา ข้อความมาให้ลูกศิษย์ลูกหาอ่านลูกศิษย์ลูกหาอ่านได้ทุกที่ เราคงไม่ต้องปากเปียกปากแฉะทางด้านวิชาการมากเหมือนกับสมัยก่อน สมัยอาตมายังเขียนชอล์กเขียนไอเขียนเขียนกระดานชนวนแล้วก็ดินสอหิน คิดว่าในห้องนี้คงไม่มีคงไม่มีใครทันแล้วนะไอ้ใช้ใช้ใช้กระดานชนวนกับดินสอหิน มีอยู่อันเดียวนั่นแหละวิชาไหนก็อันเดียวนั่นแหละเขียนเสร็จแล้วก็ใช้น้ำลายลบ คงไม่มีใครทันนะนะมันยุ่งยากมากในการหาวัสดุอุปกรณ์หนังสือตำรับตำรามาประกอบการเรียนการสอน ก็เรียนการสอนก็เรียนก็สอนกันมาได้ มีประสิทธิภาพ ปัจจุบันความก้าวหน้าทันสมัยเรื่องวัสดุอุปกรณ์เรื่องการบรรยายเรื่อง การ สอนในชั้น เบาลงมากแล้วเราก็ ไปทำหน้าที่ในฐานะ เป็นกัลยาณมิตร เป็นผู้นำทางด้านจิตใจ เป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจ เป็นผู้ให้คำแนะนำในเรื่องการละชั่วทำดี ทำหน้าที่ทางด้านเทรนนิ่ง ฝึกอบรม ให้เท่ากับหรือมากกว่า study เป็นเข็มทิศเป็นผู้คอย กำหนดทิศทาง สร้างแรงบันดาลใจให้กับลูกศิษย์ลูกหาซึ่ง เรื่องอย่างนี้จะเกิดขึ้นได้หลักพระพุทธศาสนาเนี่ยท่านวางกัลยาณมิตรธรรมหรือคุณธรรมของครูไว้ เจ็ดประการ ใจจริงเนี่ยในการไหว้ครูเนี่ย นอกจากจะปัญญาบุธิกเรเตเตทิโนวาเทนะมามิหังแล้วมันต้อง ปิโยครุภาวนีโยวัตตาจะวจนะขโม คัมภีรัญจะกถังกตาโนจัตถาเนนิโยชเย เป็นบทสวดต่อท้ายด้วยนะ แต่บ้านเราก็อย่างนั้นไม่ค่อยคิดอะไรต่อเท่าไหร่นวัตกรรมมันก็ไม่ค่อยจะเกิด ในส่วนที่เป็นครูโบราณอาจารย์ทำเอาไว้เราก็ทำแล้วก็เราก็ต่อยอดอย่างนี้ ก็จะสร้างความเข้มแข็ง ให้กับตัว สร้างความสัมพันธ์ที่เข้มแข็งระหว่างตัวเรากับศิษย์ เป็นที่รัก เป็นที่เคารพ เป็นที่ยกย่อง ดิโยครุ ภาวนีโย สามอันเนี่ยสร้างศรัทธาให้เกิดขึ้น ไม่เฉพาะแก่ศิษย์แต่ แก่ผู้พบเห็น ศรัทธาพีชังตโปวุติศรัทธาเป็นพืชเป็นหน่อ เป็นพืชพันธุ์แห่งความเจริญงอกงาม ไม่มีศรัทธา ไม่ต้องไปทำอะไร ศรัทธาสาธุปฏิทิตาศรัทธาที่ตั้งมั่นแล้วทำให้สำเร็จทุกอย่าง วิชาการที่ เราจะเรียนกับครูบาอาจารย์ลูกศิษย์จะมาเรียนกับเรา ไม่มีศรัทธามันก็ทำไปแบบแกนๆ คำว่า สัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิเนี่ย เราก็จะได้ยินพระสอน อยู่เป็นประจำว่าสัมมาทิฏฐิ สัมมาทิฏฐิคืออะไร พระก็จะบอกว่าสัมมาทิฏฐิคือ เห็นชอบเนี่ยคือเห็นอริยสัจสี่ ชาวบ้านก็ฟังไม่ค่อยรู้เรื่องอริยสัจสี่ สัมมาทิฏฐิที่บอกว่าเห็นอริยสัจสี่เป็นเป็นสัมมาทิฏฐิขั้นสูง แต่สัมมาทิฏฐิระดับชาวบ้านเนี่ย ก็คือศรัทธา เชื่อ มั่น ถ้าแปลว่าเชื่อเฉยๆเนี่ย ทำให้ตีความผิดได้ เชื่อในเรื่องนั้นเรื่องนี้ มีลักษณะงมงาย ต้องเติมคำว่ามั่นเข้าไปด้วยศรัทธาไปว่าเชื่อมั่น สังบวกกับทาไปว่าตั้งมั่น ความเชื่อมั่น เชื่อมั่น ในตัวเราเอง เชื่อมั่น ในหน้าที่การงานของเรา เชื่อมั่นในตัวครูบาอาจารย์เชื่อมั่นในศิษย์ ความเชื่อมั่นอย่างนี้ทำให้เกิด คุณค่าตามมา แกนหลัก ในการดำเนินชีวิต ของสัตว์ของมนุษย์เนี่ย มีหลากหลายมากมายก็จริงแต่ว่าจัดกลุ่มได้ก็มีอยู่สองกลุ่มหลัก หนึ่งกลุ่มปัญญาเหตุผล สองกลุ่มศรัทธาอารมณ์ มีอยู่สองกลุ่มอย่างนี้ มีสองอย่างคอยประคับประคองชีวิต เหมือนกับนกที่มีสองปีก ซ้ายขวา ปัญญามาก ศรัทธาน้อย เป็นคนแห้งแล้ง เอาแต่เหตุผล เพื่อนน้อย เครียด ไม่มีใครอยากอยู่ใกล้ ศรัทธามากปัญญาน้อย หลงป่าหลงเขาอยู่เรื่อย มีโลกเป็นของตัวเองจะโน่นจะนี่แวะไปอยู่เรื่อยไปไหนก็ไม่ถึงเอาเชื่อโน่นเชื่อนี่ มีมิติทางด้านอารมณ์มากเกินไปเป็นพวกสุนทรียะ จะวาดแต่รูปจะแต่งแต่กลอน ไม่ค่อยมีหลักมีฐาน จะทำอะไรแต่ละอย่างก็บนบานศาลกล่าวอย่างเดียวไม่ค่อยทำนะ อันนี้ศรัทธามากปัญญาน้อย ต้องปรับ ให้สมดุลเท่าเทียมกัน
การเป็นครูที่ดีนั้นถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการที่จะนำความรู้และหลักธรรมไปพัฒนาเหล่าเยาวชนให้มีความรู้ความสามารถและมีคุณธรรมในจิตใจครับ ตามหลักที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชปริยัติกวีท่านได้กล่าวไว้ เป็นสิ่งที่ครูทุกท่านต้องสำเนียกและต้องสำนึกอยู่เสมอว่าเราจะต้องปฏิบัติตนอย่างไรให้เป็นแบบอย่างที่ดีของเยาวชนครับ รายละเอียดวันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจครับสำหรับวันนี้รายการหมดเวลาครับ ผมสมหมายสุภาษิตและทีมงานขอลาท่านผู้ชมไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
มหาจุฬาเป็นสีสง่าเมื่อข้าได้ยนต์ ทั่วทุกแห่งหนมืดมนหรือสว่างห่างไกลหรือไกล สะสมสีทองเรืองเหลืองอารามช่างงามจับใจ รังสีแผ่ไป ทั่วในนคราและป่า